เพื่อนๆรู้หรือยังคะว่าตอนนี้ใน TikTok เราสามารถที่จะบันทึกคลิปวิดีโอได้แล้วนะคะ ต่อไปเราก็ไม่ต้องไปคัดลอกลิงก์แล้วก็เอาไปใส่ในแอป SnapTik ให้มันยุ่งยากกว่าเดิมอีกแล้วนะคะ วิธีการนี้เป็นวิธีการที่ง่ายกว่าเดิมมากๆสำหรับใครที่ยังไม่รู้ตามมาดูวิธีกันเลยค่ะ
วิธีการนะคะให้เพื่อนๆเข้าไปในแอป TikTok กดเข้าไปเลยนะคะ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆกดที่คำว่าโปรไฟล์ เสร็จแล้วเพื่อนๆไปเลือกคลิปวิดีโอที่เพื่อนๆต้องการจะบันทึก ในที่นี้ขอเลือกมาสักหนึ่งอัน อ่าหลังจากนั้นนะคะ สังเกตทางด้านขวามือนะคะ เลือกอันล่างสุดเลยนะคะ ที่เป็นเหมือนมุมนะคะ กด หนึ่งครั้งมันก็จะปรากฏ ด้านล่างแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเพื่อนๆสังเกตคำว่าบันทึกนะคะ กดคำว่าบันทึกหนึ่งครั้ง รอสักครู่หนึ่งนะคะ คลิปวิดีโอกำลังถูกบันทึกนะคะ เสร็จแล้วนะคะ มันจะขึ้นคำว่าบันทึกไปยังอัลบั้มแล้ว เราก็ออกจากหน้า TikTok นี้นะคะ แล้วก็ไปดูที่อัลบั้มนะคะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ เข้าไปดูเลย เห็นไหมคะเพื่อนๆ คลิปวิดีโอถูกบันทึกเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการที่ง่ายมากๆเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดหัวใจ กดติดตามนะคะ พิมพ์คอมเมนต์นะคะ แล้วก็ถ้าไม่อยากให้คลิปนี้มันเลื่อนหายไปนะคะ เพื่อนๆก็บันทึกคลิปเอาไว้ดูย้อนหลังได้เลยค่ะ